สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้เรามาจากกันเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะสำหรับแนวทางที่แอดจะนำมาแบ่งปันในคลิปนี้จะมีเจ้าไหนเราก็มาดูกันเลยนะคะ ไม่รอช้านะ เริ่มที่แนวทางของคุณสน.โพดำนะคะ เจ้านี้มีใครรอใครตามอยู่ไหม แอดไม่ลงมาหลายงวดแล้วใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้นะคะได้มาเป็นแนวทาง 2 ตัวบนล่างนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวแอดอ่านผิดอ่านถูกเนาะ <laughs> ก็จะมี 80 81 84 86 87 นะคะ 89 02 12 42 52 62 72 92 50 51 45 56 57 59 30 31 34 36 37 39 82 85 38 32 แล้วก็ 35 นะคะ แนวทางของคุณสน.โพดำเป็นแนวทาง 2 ตัวบนล่างนะคะ มีใครตามใครรออยู่ไหมแอดลงให้แล้วเด้อ มาต่อที่แนวทางของคุณวิมลพวงน้อยซึ่งที่แล้วเจ้านี้เข้าเนาะ เข้าแนวทางตัวไหนนี่ 8778 2 ตัวบนแล้วก็เข้าตัวกลับด้วยเนาะสำหรับงวดนี้แอดได้มาเขาบอกว่าสรุปบนอยู่ที่ 168 368 6886 นะคะ ต่อมาสรุปล่างให้ มาคือ 24 กับ 42 นะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะ คุณวิมลพวงน้อยซึ่งเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะแอดเพิ่งได้มานะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณพ่อนะคะ ซึ่งให้มาเป็นแนวทาง 3 ตัวเด่นเบิ้ลหามด้วยนะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าแอดนำเสนอไปประมาณ 2 ฉบับแล้วเป็นแนวทางเลขเด่นล่างแล้วก็เลข 2 ตัวล่างใช่ไหม สำหรับฉบับนี้เป็นชุด 3 ตัวเด่น เบิ้ลหามด้วยนะคะ ก็จะมี362 063 062 662 267 723 607 073 077 223 376 023 072 323 แล้วก็ 003 นะคะ งวดนี้จะเข้าไหม เรามาลุ้นกันนะคะในทางของคุณพ่อนะคะ น่าจะ หมดแล้วล่ะ <laughs> ประมาณในงวดนี้แอดได้มาประมาณ 3 ฉบับรวมถึงฉบับนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของถนนสายบางนาตราดงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะงวดนี้นะคะให้มาคือ 471 450 459 79 39 แล้วก็ 89 งวดนี้เข้าไหมลุ้นกันนะคะแนวทางของถนนสายบางนาตราดนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์นรารินนะคะ ซึ่งในงวดนี้ให้มา 3 ตัวบนอยู่ที่ 635 652 659 แล้ว 360 แล้วก็ 320 นะคะ ก็เน้น3ตัวบนอยู่ที่ 635 659 แล้วก็ 360 นะคะแนวทางบน 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 51 59 20 52 แล้วก็ 10 เน้น 2 ตัวบนอยู่ที่ 51 59 แล้วก็ 20 นะคะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ ก็จะมี 26 29 36 อ้าว ไม่มี 36 สิ 39 38 แล้วก็ 20 นะคะ ก็เน้นใน2ตัวล่างอยู่ที่ 26 29 แล้วก็ 39 นะคะ สำหรับใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูดบนอยู่ที่ 5 รอง 0 นะคะ แล้วก็ให้วิ่งล่างอยู่ที่ 2 รอง 3 นะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือไม่อาจารย์นรารินนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์องค์มาคมนะคะ ให้มาชุด 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวบนนะคะก็จะมี 598 790 669 762 360 แล้วก็ 564 นะคะ ก็ให้ตัดซื้อด้วยนะที่ขีดเส้นใต้สีแดงๆไว้นะคะ แล้วก็ในทางล่างนะคะ ก็จะมี 90 94 96 98 29 แล้วก็ 39 นะ ส่วนใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งบน 6 นะคะ แล้วก็ให้วิ่งล่าง 9 นะสำหรับแนวทางของอาจารย์องค์มาคมนะคะ มาต่อที่แนวทางของ จอมยุทธหญิงงวดนี้ให้มานะคะ แนวทาง 3 ตัว 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ มาดู 3 ตัวกันก่อนนะคะ ก็จะมี 5 3 6 5 9 6 3 9 6 5 9 3 นะคะ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 3 9 9 3 เน้นๆเนาะแล้วก็รอง 3 6 9 6 9 5 3 5 6 5 8 9 แล้วก็ 8 4อ้อลืม 3 ตัวด้วยนะคะ 4 8 9สำหรับทางของ จอมยุทธหญิงนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นเหนื่อยๆจัง <laughs> มาต่อที่แนวทางของ คุณเจ้าสัวพลาน VIP นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นล่างงวดที่แล้วก็เข้าแนวทางเลขเด่นล่าง 6 หลักหน่วยล่างนะคะสำหรับงวดนี้เด่นล่างเจ้าสัวพลาน VIP อยู่ที่ 0639 นะคะ 063 แล้วก็ 9 งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ลุ้นกันนะคะ ใครรอใครตามอยู่ไหมคะเจ้านี้ ต่อที่แนวทางของแม่นยามนะ ซึ่งในงวดนี้ให้มานะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทาง8หางเนาะก็จะมี 17 75 45 94 48 86 43 แล้วก็ 93 นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะแอดมาฝากเด้อ ต่อที่แนวทางของ ใครล่ะ คำชะโนดนะคะ ทีมงานตรังคำชะโนดเนาะในงวดนี้ให้มา2ตัว2ตัวนะคะ ก็จะมี529กับ79นะคะ529กับ79นะ ชอบไหมสวยไหมคะ สวยจะออกไหมนี่แหละ <laughs> ต่อที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะฉบับนี้แอดลงไปแล้ว ใช่ไหม แอดลงไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะส่วนนี้เป็นแนวทางล่างนะคะ ก็จะมี10 12 20แล้วก็22นะ10 12 20แล้วก็22นะคะ ต่อที่แนวทางหวยเด็ดเขาบอกว่าไม่ต้องกลับเด้อนะคะก็จะมี3 4 6 4 7 9 2 9 7 6 3 2 4 7แล้วก็85นะคะ ต่อที่แนวทางรัฐบาลเศรษฐีใหม่งวดนี้นะคะเด่นบนอยู่ที่1กับ7ให้2ตัวมาคือ9 1 8 1 7 1 7 6แล้วก็66นะคะส่วน3ตัวนะคะก็จะมี791 881 471แล้วก็976นะต่อมาค่ะแนวทางล่างเด่นอยู่ที่1กับ6นะคะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ91 96 26 46แล้วก็97นะคะ มาต่อที่แนวทางใหม่ซึ่งแอดไปเจอมานะคะแอดไปเจอมาเด้อนี่เด้อ <laughs> แอดไปเจอมาจากไหนก็เอามาฝากกันนะคะให้มานะคะก็จะมี05 06 24แล้วก็25เนาะให้ชุดกันมาคือ9195แล้วก็98นะคะ ต่อที่แนวทางของคุณเจมโพดำนะคะในงวดนี้ชุด3ตัวฟันขาด3ตัวตรงนะคะคือ930 903 909 990 90 30แล้วก็99นะคะแนวทางของคุณเจมโพดำนะคะ มาต่อที่แนวทางเลขดับบนของคุณมาลิกนะคะ ดับบนของคุณมาลิกงวดนี้ให้ดับบนอยู่ที่5นะคะงวดนี้ให้ดับบนอยู่ที่5เนาะ งวดนี้จะผ่านหรือไม่และใครที่รอแนวทางฉบับนี้อยู่นะคะแอดลงให้แล้วนะ แอดไปเจอมาก็เอามาฝากกันนะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับล่างของเทพบรรลือสูตรคันเทพซึ่งแอดได้มาเมื่อวานนี้ประมาณ5โมงเย็นนะคะ <laughs> แล้วถ้าใครที่รอแนวทาง เลขเด่นล่างของเจ้านี้อยู่ เขาบอกว่าจะมาประมาณ5โมง วันนี้นะคะ5โมงเย็นวันนี้เนาะอ่ะเรามาดูดับล่างก่อนเนาะ <laughs> ดับล่างนะคะงวดที่แล้วให้ดับล่างอยู่ที่0ผ่านไหมผ่านสำหรับงวดนี้ให้ดับล่างอยู่ที่0กับ7นะคะงวดนี้เทพหรือศูนย์เทพนะคะก็ให้ดับล่างอยู่ที่0กับ7นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่สำหรับสถิตินะคะก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะที่แอดวงไว้นี้นะคะเห็นไหม ตามนี้นะคะผ่านไม่ผ่านก็ดูกันเอาเด้อ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดจะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะ วันนี้ถ้าแอดได้แนวทางมาเพิ่มเติมแอดก็จะลงให้ในช่วงเย็นอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะรวยๆนะคะ